สำหรับกลางปีนะคะ 2566 โลกและก็ประเทศไทยนั้นกำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ปรากฏการณ์เอลนีโญนักวิชาการด้านภัยพิบัติระบุด้วยว่าจะมีระดับความรุนแรงสูงสุดปลายปีนี้ ซึ่งส่งผลให้ประเทศไทยมีอุณหภูมิสูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยในแต่ละเดือน และอาจจะต้องแตะระดับสูงสุดในเดือนเมษายน 2567 นะคะของปีหน้าเลยสำหรับวันนี้เองการตั้งรับฤดูฝนอาจจะต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนเพราะว่าฝนจะตกหนักขึ้นแล้วโดยในช่วงวันนี้ไปจนถึงสิ้นเดือนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางค่ะขณะนี้ได้พัดปกคลุมนะคะแล้วก็มีกำลังแรงมากขึ้นเห็นไหมคะคุณผู้ชมคะจะอยู่ฝั่งทางด้านของอันดามันเนี่ยค่ะพัดเข้ามาเลยประกอบกับระยะนี้เรามีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เป็นลักษณะรูปตัว L เนี่ยนะคะบริเวณเวียดนามตอนล่างจะเคลื่อนผ่านประเทศไทยลงสู่อ่าวมัตตบันประเทศเมียนมาซึ่งจะทำให้ไทยนั้นมีฝนเพิ่มขึ้นมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนัก บางแห่งค่ะโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ทางด้านของภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงภาคใต้ด้วยนะคะก็เร็วๆนี้แหละค่ะจะหนักหน่อยกรุงเทพมหานครวันที่ 28 นี้อาจจะต้องเฝ้าระวังนะคะเพราะว่าปริมาณฝนของวันนี้มาดูกันก่อนค่ะพื้นที่ทางภาคอีสานแล้วก็ภาคตะวันออกวันนี้เยอะหน่อยเป็นสีเขียวนะคะบริเวณนี้นะคะแถบๆนี้แล้วก็มาทางภาคตะวันออกค่ะโดยเฉพาะหลายพื้นที่ทางฝั่งของภาคใต้อันดามันบางส่วนขณะที่วันที่ 28 ค่ะเห็นไหมคะฝนฟ้าคะนองเริ่มเป็นสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีส้มมากหน่อยที่กรุงเทพมหานครเสี่ยงฝนตกหนักพรุ่งนี้อาจจะต้องเตรียมพร้อมเฝ้าระวังนะคะบริเวณพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ก่อนเลยโดยเฉพาะที่จังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีค่ะส่วนภาคตะวันออกสระแก้วจันทบุรีตราดนะคะส่วนที่ภาคใต้ที่ระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและจังหวัดสตูลเฝ้าระวังเอาไว้ด้วยส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นนะคะโดยเฉพาะบริเวณทางฝั่งอันดามันค่ะจะมีคลื่นสูงอยู่ที่ประมาณ 2-3 เมตรนะคะจุดไหนที่มีฝนจะมีคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตรส่วนบริเวณอ่าวไทยค่ะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนจะมีคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะคะชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะบริเวณที่มีฝนตกมีความเสี่ยงสำหรับเรือเล็กระยะนี้ที่ฝั่งอันดามันงดออกจากฝั่งไปจนถึงสิ้นเดือนนี้เลยล่ะค่ะพอเห็นแบบนี้แล้วนะคะในช่วงที่เรามีฝนตกนะคะช่วงนี้ความเสี่ยงที่จะเกิดน้ำหลากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเตือนเอาไว้เลยว่าภาคเหนือเสี่ยงน้ำป่าไหลหลากท่วมฉับพลันไปจนถึงวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะคะภาคเหนือที่เพชรบูรณ์ค่ะที่อำเภอหล่มเก่าค่ะส่วนที่ภาคอีสานที่สุรินทร์นะคะอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอเมืองบุรีรัมย์นะคะส่วนที่อุบลราชธานีก็แถวแถวอำเภอเมืองอำเภอพิบูลมังสาหารค่ะขณะที่ภาคกลางค่ะเสี่ยงที่อำเภอเมืองเพชรบุรีอำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาดส่วนจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แถวแถวอำเภอหัวหินนะคะอำเภอปราณบุรีส่วนภาคตะวันออกค่ะเสี่ยงที่อำเภอเมืองชลบุรีแล้วก็อำเภอเมืองระยองนะคะที่ แกลงก็เสี่ยงด้วยส่วนที่จันทบุรีค่ะอำเภอเมืองเสี่ยงค่ะที่จังหวัดตราดนะคะที่อำเภอเมืองตราดอำเภอเขาสมิงมีความเสี่ยงน้ำป่าไหลหลากนะคะส่วนภาคใต้หลายจังหวัดเลยนะคะไล่เรียงกันมาตั้งแต่ชุมพรอำเภอพะโตะนะคะส่วนที่ระนองแถวๆอำเภอเมืองค่ะมีความเสี่ยงอำเภอกะเปอร์ด้วยอำเภอสุขสำราญส่วนที่จังหวัดพังงาค่ะที่อำเภอกะปงอำเภอคุระบุรีอำเภอตะกั่วทุ่งนะคะแล้วก็อำเภอตะกั่วป่ารวมถึงอำเภอท้ายเหมืองส่วนที่ภูเก็ตนะคะก็คือที่อำเภอเมืองภูเก็ตแล้วก็ที่อำเภอกระทู้อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตค่ะขออภัยค่ะจังหวัดกระบี่ที่อำเภอเมืองกระบี่นะคะอำเภอเกาะลันตาอำเภอคลองท่อมค่ะส่วนอีกหลายอำเภอทั้งอ่าวลึกแล้วก็เหนือคลองก็มีความเสี่ยงส่วนที่จังหวัดตรังค่ะอำเภอเมืองเสี่ยงนะคะอำเภอกันตังนะคะแล้วก็อำเภอปะเหลียนส่วนที่สตูลค่ะอำเภอทุ่งว้าแม้ขณะนี้เห็นฝนตกแบบนี้นะคะต้องเฝ้าระวังเพราะว่าตอนนี้มีความเสี่ยงฝนตกหนักแต่หลังจากนี้ต้องบอกว่าเราอาจจะมีฝนทิ้งช่วงไปบ้างในช่วงของช่วงเดือนกลางเดือนมิถุนาเป็นต้นไปตอนนี้ดิฉันบอกไว้เลยว่าน้ำในเขื่อนน้อยมากเลยนะคะยังอยู่ในปรากฏการณ์หมดแล้งอยู่แล้วก็พื้นที่นอกเขตชลประทานไม่ค่อยจะมีน้ำค่ะเขื่อนก็รอน้ำที่จะฝนตกเข้ารอบนี้ลองมาดูกันว่าแต่ละเขื่อนนั้นนะคะจะได้น้ำมากน้อยแค่ไหนค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ภาวนาให้ตกแต่ว่าตกอย่างพอประมาณแล้วกันนะครับ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะ
ให้เพียงพอกับปริมาณน้ำในเขื่อนจะได้ไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมแล้วก็ไม่เกิดน้ำแดงด้วย
จริงค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับ ขอบคุณคุณนิตยานะครับ
ค่ะ